สวัสดีครับพี่น้องชาวหมูทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาฟัง มารู้จักกับราคาหมูหน้าฟาร์มที่เป็นหมูเป็นนะครับซึ่งทางสมาคม ผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทยได้ประกาศมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับสำหรับอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็เป็นอย่างที่คาดนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ราคายืนนะฮะ ก็จะวิ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทถึงหกสิบสามบาทนะครับโดยจะแบ่ง เป็นภาคๆนะฮะ ยกตัวอย่างมาอย่างเช่นภาคตะวันออกก็จะอยู่ที่ห้าสิบถึงห้าสิบสี่บาท ส่วนภาคอีสานนะฮะ ก็จะอยู่ที่ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหกบาท ภาคเหนือรู้สึกว่าจะดีหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ นักท่องเที่ยวก็เข้ามานะครับ ก็จะอยู่ที่หกสิบถึงหกสิบสามบาทนั่นคือราคาประกาศนะครับส่วนภาคใต้ก็ราคายืนก็หกสิบนะฮะ หกสิบขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ นั่นมันเป็นเพียงราคาประกาศนะครับส่วนราคาซื้อจริง ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงราคากันระหว่างผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับสำหรับผม เมื่อวานเนี่ย อาทิตย์นะครับ ก็รู้สึกว่าจะ ซื้อลดลงมาอีกหนึ่งบาทนะครับตามปกตินะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็จับไปลดไปหนึ่งบาทสองบาทนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ขาลงของหมูนะฮะใครที่จะคิดเข้ามาเลี้ยงก็ ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ผมก็ไม่อยากจะไปทำลายน้ำจิตน้ำใจของใครนะฮะ ซึ่งก็เลี้ยงมาหลายปีนะครับสำหรับผม โดยเฉพาะนะฮะปีนี้ผมคิดว่ามันน่าจะต่ำเกือบสุดๆเลยนะฮะแต่ก็เคยมีนะฮะเมื่อหลายปีก่อนมาสี่สิบสามบาทนะครับสี่สิบกว่าบาทนะครับราคาหมูสี่สิบห้าบาท แต่นั่นมันก็เมื่อหลายปีนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกันกับตอนนี้มันก็ต่ำสุดแล้วล่ะสำหรับตอนนี้เพราะว่าราคาอาหารนะครับ เมื่อก่อนที่ว่าสี่สิบกว่าบาทราคาอาหารกระสอบแล้วไม่ถึงสามร้อยนะฮะสามร้อยกว่าบาทเองนะครับ ตอนนี้มันแตะห้าร้อย ก็ขาดทุนกันไป หลายเดือนนะฮะ นะสำหรับผู้ค้ารายย่อยก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับหน้าหนาวก็พยายามรักษาความอุ่นให้หมูนะครับช่วงนี้ มันเป็นรอยต่อ ปลายฝนต้นหนาวก็ ดูแลหมูของเราให้ดีนะครับเพื่อจะทันราคาที่มันขึ้นในอนาคตนะครับก็มีแนวโน้มนะฮะหลังออกพรรษา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ